สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ เช้านี้ผม ตื่นมาให้อาหารปลากัด ผมมาสังเกตเห็นว่ามี ปลากัด คู่นะฮะ ตัวผู้กับตัวเมียที่ผมปล่อยไว้ในโอ่งเล็ก ใบนี้นะฮะ มันกำลังทำการรัดกันนะฮะ แล้วก็ตัวผู้ก่อวอร์ดไว้ ได้ผมเอามาใส่ในบ่อนี้ประมาณ 3-4 วันได้ฮะ แล้วก็ สังเกตว่ามันมีตัวผู้ก่อวอร์ดแล้วก็ ตัวเมียกำลังถูกตัวผู้รัดอยู่ เมื่อกี้ผม เห็นมันแวบๆครับ ก็เลยรีบไปคว้ากล้องมาลองถ่ายดู แต่ข้างในมันมืดมากครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนึงครับผม มันหลบเข้าไปอีกแล้ว เนี่ยมันจะมี ตัวผู้จะก่อวอร์ดเป็นฟองไว้นะฮะ นี่ผมก็จะทำเป็นเลียนแบบธรรมชาติให้มันนะฮะ มี ต้นไม้น้ำ มี ผักตบชวา ใส่ให้มันนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นมันโผล่มาแวบๆ ไปไหนแล้ว อยู่ใต้ฟองเกาะฟองวอร์ดของมันนะฮะ ไม่เห็นละ ข้างในมันมืดนะฮะ ก็ ถือว่า เป็นเขาเรียกว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะที่เห็นว่ามันมีการ ก่อวอร์ดแล้วก็มีการรัดกันนะคิดว่าเดี๋ยว สักพักหนึ่งคงจะได้เห็นตัวปลาเล็กๆนะถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพราะผมยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการ ผสมพันธุ์ เพาะพันธุ์ปลานะแค่เอาตัวผู้กับตัวเมียมาปล่อยไว้ด้วยกันแล้วก็คอยสังเกตการดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็ น้ำในบ่อในโอ่งนี้ผมพยายามจะ ไปยุ่งกับมันให้น้อยที่สุดครับจะมีก็ เติมน้ำลงไปบ้างหากมันมีการพร่องลดระดับลงไปเพราะว่าโอ่งที่ผมใช้จะมี รูรั่วอยู่นะเพราะว่าผมจะไม่เติมน้ำให้มันสูงมากนะเพราะฉะนั้นก็ มันจะมีการซึมออก บ้างเล็กน้อยก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดทีละนิดนะ ก็หวังว่าคงจะไม่รบกวนในการ ก่อวอร์ดฟักไข่ของมันนะ มาดูอีกทีนึงฮะมีไหมฮะ เราอย่าไปยุ่งกับมันก่อนดีกว่านะฮะ อันนี้จะเป็นอีก โอ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ เอาปลาออกมานับนะฮะก็ยังเลี้ยงปนๆกันไว้สำหรับโอ่งนี้ ก็น่าจะมีจำนวนปลาที่น้อยกว่าโอ่งที่ก่อนหน้านี้ที่ผมเอา ออกมาเช็คจำนวนนับได้40กว่าตัวนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ47ตอนนี้ผมคัดตัวเมียทั้งหมด ที่มีอยู่10กว่าตัวเอาลงไว้ในบ่อนี้ แล้วก็ตัวผู้ ผมก็ได้คัดเอา12ตัวที่แข็งแรงแข็งแรงไปปล่อยไว้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าก่อนเป็นบ่อที่ผมได้เตรียม ไว้เป็นแบบที่3นะฮะเพื่อให้มันคุ้นชินนะเพราะตอนนี้ตอนที่ผมขุดบ่อนี้น้ำมันยังขุ่นอยู่ ตอนนี้ผมก็ คิดว่าน่าจะทิ้งให้น้ำมันใส มากขึ้นกว่านี้แล้วก็ให้ปลาตัวผู้ มันคุ้นชินกับ สถานที่ใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเราคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยสำหรับ ปลากัดแล้วนะฮะ เราก็จะได้นำตัวเมียไปปล่อย ให้มันผสมพันธุ์กันนะซึ่งตอนนี้ผมรอดูว่าฝนมันจะตกอีกไหมเพราะตอนนี้ฝนมันทิ้งช่วงนานมาก กลัวว่าน้ำมันจะแห้งลงไปมากกว่านี้อีกนะฮะ ก็ ต้องค่อยๆทำครับ นี่ฮะและนี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อเล็กที่มี คัดปลาตัวไซส์เล็กใหญ่ผสมกันไปนะส่วนมากจะเป็นไซส์เล็กๆนะฮะที่ ยังโตไม่เต็มที่นะผมก็จะไว้ในโอ่งนี้แต่ก็จะมีตัวใหญ่ปนๆลงไปด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้ นี่ฮะผม ทำการทดลอง เลี้ยงปลากัดไว้ในนี้ตอนนี้ผมมีไม้น้ำที่ผม เพาะ ออกมานะฮะ ก็เอามาปลูก โอ้ได้ไอเดียใหม่เยอะเลยฮะนี่ฮะ สำหรับ นี่ฮะต้นนี้ได้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับ ก็เป็นไอเดียใหม่นะครับ เป็นไม้น้ำที่สามารถลอย ในน้ำได้ ส่วนต้นอื่นนี่ผมจมลงไปเลยนะฮะก็คือ ปลูกเสร็จปุ๊บ เปลือกหอยจะจมลงไปในน้ำส่วนเปลือกหอยอันนี้มันจะลอยอยู่บนน้ำครับ สาเหตุก็เพราะว่าผม อัดดินลงไปไม่แน่นนะฮะ ทำให้มีอากาศ ค้างอยู่ในก้นหอย มันจึงทำให้หอยลอยตัว จาก พื้นน้ำได้ครับลอยตัวจากดินนะขึ้นมาอยู่กลางน้ำได้ และมันจึงเหมาะกับการ ปลูกต้นไม้น้ำ เพราะว่าไม้น้ำต้องการ ให้ใบมันพ้นมาจากน้ำส่วนรากให้จมอยู่ในน้ำ ถ้าเป็นลักษณะนี้เราจะวางไว้ใน อ่างน้ำที่มีความลึกไม่ได้ครับมันจะจมลงไปทั้งใบทั้งราก แต่สำหรับแบบนี้นะ คิดว่ามันจะอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำลึกน้ำตื้นมันก็จะสามารถลอยให้ใบโผล่ขึ้นมาข้างบนได้นะ อันนี้ก็เป็น นี่ฮะ ไม้น้ำที่ผมเพาะปลูกอยู่ทุกต้นนะจะเป็นต้นที่แข็งแรงหมดนะฮะอยู่ได้นานครับ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบด้วยดินเหนียวนะฮะแล้วก็กาบมะพร้าว อันนี้ก็เป็นการออกแบบใหม่นะฮะนี่ ขออนุญาตพาท่านผู้ชมทัวร์อันนี้จะเป็น กระถางที่ผมเอาไว้สำหรับ ล่อยุงให้มาไข่นะฮะ เพราะว่า ผมต้องการลูกน้ำเป็นการทดลองเหมือนกันครับ ในการเพาะเลี้ยงยุงนี่ ก็มีหลายวิธีครับที่ผมศึกษาดูบางคนก็จะเอาใบตะไคร้ลงไปในแช่ใน ถังแล้วก็รอให้น้ำมันมีกลิ่น แล้วก็ยุงก็จะเข้ามาวางไข่ ก็อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลดีมากครับยุงจะมาไข่เยอะมากผมลองแล้ว แต่จะมีปัญหาคือมันมีจำนวนเยอะเกินไปเราควบคุมมันไม่ได้ฮะแล้วก็ ในการตักช้อนให้ปลานี่ค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดหน่อยผมก็เลยลองเอามาใส่เป็น กระบะแบบนี้ดูนะฮะ เผื่อให้มันไข่ลงไปไม่กี่ตัวเราจะควบคุมปริมาณมันได้ง่ายหน่อยนะฮะ ถ้า มันเยอะเกินไปเราก็เททิ้งนะฮะ ก็จะเป็นคัด ก็ และผมเคยลองเอาปลากัดใส่ลงไปแล้วมันโดดนะครับเพราะฉะนั้น ภาชนะแบบนี้ไม่เหมาะกับการ ใส่ปลากัดอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดู การทดลองอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการปลูกไม้น้ำ นี่ฮะผม พยายามจะทดลองทำดู เป็นการปลูกอันนี้ผมปลูกลงดินไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมค่อยมา เอากาบมะพร้าวมาโปะไว้ข้างหน้านี่ฮะ ตอนนี้มันมีดอกด้วยนะฮะต้นบัวอเมซอนนะฮะ นี่ครับสวยงามครับ แต่แบบนี้ผมทำแบบจมดินจมน้ำหมดเลยนะฮะยังไม่มีการ ทำแบบลอยน้ำเพราะว่าเพิ่งค้นพบโดย บังเอิญเดี๋ยวค่อยมา ทำให้มันเป็น พืชลอยน้ำได้ ฮะ ส่วนตรงนี้นี่ฮะ ผมก็กำลังจะ นำเอาหอยกาบ มาปลูกอเมซอน ผมใช้พืชที่ผมถนัดก่อนนะฮะนั่นก็คือเป็น ต้นอเมซอนฮะเป็นบัวอเมซอน นี่ฮะ ตอนนี้มันมีดอกด้วยนะฮะต้นนี้จะมีดอกสีขาวสวยงามอยู่ นี่ฮะดอก เป็นต้นไม้เล็กใครสนใจที่จะปลูกไม้น้ำใน ห้องเล็กๆนะฮะ ก็สามารถ นี่ฮะลองเอาไปทำได้ มันทนครับและนี่เป็นเปลือกหอยที่ผมกำลังทำเป็น พื้นที่ปลูกให้มันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาต้นพวกนี้ ปลูกลงไปในเปลือกหอย ก็ค่อนข้างจะ หลายขั้นตอนนิดนึงครับเปลือกหอยพวกนี้ก็ได้จากการเก็บมาจากอ่างเก็บน้ำแล้วก็หนองเลงทราย ส่วนไซส์ใหญ่ๆนี่จะเก็บจากอ่างเก็บน้ำห้วยชมพูครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เริ่ม ฝึกเพาะขยายพันธุ์ นี่ฮะเป็นผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นอะไรครับ ผมเห็นใบมันสวยดี ใบเล็กนะฮะแล้วก็ ผมก็เลยตัดมาเพาะซึ่งต้น พ่อพันธุ์มันก็อยู่ตรงนี้ครับ มันน่าจะเป็นพืชตระกูลสมุนไพรอะไรสักอย่าง มี เห็นผู้รู้บอกว่ามันมีคุณสมบัติเรื่องการ หมักเส้นผมไม่ให้ หงอกเร็วนะฮะใครที่อยากจะหมักผม ไม่ให้มีผมหงอกเร็วก็ใช้พืชต้นนี้หมักได้แต่วิธีการหมักผมไม่แน่ใจฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แปลงผัก ที่ลองฝึก ปลูกเล่นๆนะฮะ ก็ อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะว่า โครงการ หนองเล็งทรายไม้น้ำของเราจะ พัฒนาขึ้นไปอีกมากน้อยแค่ไหนฮะตอนนี้ผม อยู่ในขั้นการทดลองปลูกอยู่นะฮะ ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ คุณแม่จันแดงกำลังจะไปตลาดแล้วนะฮะ